เลียม ปาโร เจ็บ โปรเกรสต้องหาคู่ชกใหม่ เลียม ปาโร นักชกชาวออสเตรเลีย ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อม ส่งผลให้ต้องถอนตัวจากไฟต์ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทกับทางเรจิส โปรเกรส ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ โดยทางผู้จัดการอย่างแมตต์รูมได้เปิดเผยว่า การชกรายการนี้จะยังคงมีต่อไป แล้วกำลังหาคู่ชกใหม่ให้กับเรจิส โปรเกรส ซึ่งก็มีนักชกอย่างอาโน บาโบซา นักชกไร้พ่ายชาวอเมริกัน ที่อยู่ในสังกัดแมตต์รูม เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ นี่เป็นครั้งที่สองในปีนี้แล้วที่เลียม ปาโล ต้องถอนตัวจากการชกเพราะการบาดเจ็บ โดยก่อนหน้านี้เขามีกำหนดการชกกับล็อบบี้เดวิดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ก็ต้องถอนตัวเพราะการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อม ไฟต์นี้ถือได้ว่ามีความสำคัญต่อเรจิส โปรเกรส เพราะนอกจากจะเป็นการป้องกันแชมป์โลกของเขาแล้ว มันยังเป็นไฟต์แรกของเขา ภายใต้สังกัดใหม่อย่างแมตต์รูม และยังเป็นการชกที่บ้านเกิดของเขา อย่างนิวออร์ลีนส์ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนั่นเอง